อะไร เต้นใหญ่เลยทำไม <laughs> ซุปเปอร์แมน อ่ะ อุ๊ย ไปแล้ว อ่ะ ไป เอาไหนล้างหน้าด้วยคะล้างหน้าทำยังไงคะ เวลาอาบน้ำล้างหน้าทำยังไงครับ
ไหนนะ
นี่ ล้างเบาๆสิลูกเบาๆสิคะ ล้างหน้าเบาๆทำยังไงวีจิ ล้างหน้ายังไงทำยังไงคะ
ใส่เองใส่เอง
นี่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 อ่ะ สระผมทำไงคะสระผมทำไง อันนี้ทำอะไรทาแป้ง ทาแป้งป่ะคะ
เบาๆค่ะเบาๆ
เบาๆลูก เบาๆ